กินข้าวผู้เดียว ไปเที่ยวกับบ่มีหมู่คนมีผู้บ่าวบ่ฮู้บ่โสดคงบ่เข้าใจ มีสมาร์ทโฟนก็ใส่บอกฮักผู้ใดบ่ได้ ราคาบ่แม่นขี้ลายเว้ามาแล้วอายจังแม่นมันเหงา นับมือก็แห่งอูกะเฟซบุ๊กก็เอาบ่อยู่ แห่งเล่นแห่งพ่อรูปคู่แห่งพ่อแห่งเหงากว่าเก่า สร้างบ่รู้โตน้อคนถึงฟ้าเห็นว่าบ่เว้าไผน้อสิคิดคือเฮาจมแรงจมเศร้ายังมิดสิลี มาสุกหลังใส่จากบ้านแน่นาละแม่นว่า คนที่เป็นเนื้อคู่อีหลีตอนนี้เพิ่นอยู่ใส ก็เอามาเทบอกที สุกใส่กันคือจังไก่ตีเลิศได้บ่อยากมีเพิ่นเคียงคู่ควงแขนไปกินชาบู ไปใส่กะใส่เสื้อคู่ บอกเพิ่นให้ฮู้ได้ท้อคันเพิ่นก็เหงาคือกันสะกิดเพิ่นแน่ได้บ่ให้เพิ่นมาโพดหน้าวอว่าโอว่าโอละนอ คันสั้นเฮาสิได้พ้อกันบ่โสดกะดอกกะเดีย พิเศษให้กับคนโสดทุกท่านเลยนะคะ วู้ ก็สร้างบ่สุขหลังใส่จากบ้านแน่นะละแม่นว่า คนที่เป็นเนื้อคู่อีหลี ตอนนี้เพิ่นอยู่ใส ก็เอามาเทบอกที สุขใส่กันคือจังไก่ตีโลดใจบ่มา ลมหนาวพัดมาสิห้องหัวใจน้องว่างโปรดเถิดอายจะมาเป็นผู้ซ่อนได้บ่ สิบ่ให้ยุ่งไตไล่ตอมสิหอมแก้มอายสุกมือเศร้าคำสิเหตุการณ์มาแล้วก็นอนทุกวันจนอายพอใจเอ้ยโยหนึ่งเขาล่างตัวก็เฮ็ดได้สูแนวที่ให้เกลือเขาแมวหรือว่าเกลือเก่ามากระสังมาโลดนะสิบ่ขัดใจอายสิยอมสู่ยังให้อายสำบายใจ ว่าแต่เทวดาสิส่งมาตอนใดอย่าให้ทาโดนแล้วอดใจบ่ไหวเขาจะได้ว่าอยู่คนเดียวมันเป็นไปบ่ได้แม้มึงอยู่คุณก็จะสิมาตอนใดอะ อยากมีเพื่อนเคียงคู่ควงแขนไปกินชาบูไปใส่กันใส่เสื้อคู่บอกเพิ่นให้ฮู้ในท้องคันเพิ่นก็เหงาคือกันสะกิดเพิ่นแน่ได้บ่ให้เพิ่นว่าบ่น่าวอว่าโอว่าโอละน้อยอยากมีคนเคียงคู่ควงแขนไปกินชาบูไปใส่กะใส่เสื้อคู่บอกเพิ่นให้ฮู้ในท้องคันเพิ่นก็เหงาคือกันสะกิดเพิ่นแน่ได้บ่ให้เพิ่นว่าบ่น่าวอว่าโอว่าโอละน้องอยากมีคนเคียงคู่ควงแขนได้กินชาบู ไปใส่กะใส่เสื้อคู่บอกเพิ่นให้หูในท้องคันเพิ่นก็เหงาคือกันสะกิดเพิ่นแน่ได้บ่ให้เพิ่นมาโพดนะวอว่าโอว่าโอละนอ คันสั้นเฮาสิได้พ้อกันบ่โสดกะดอกอดี เฮ้ย กรีดอะไรกันคะ ลองเพลงชาบูซื่อๆกับกรีดติดอันนี้ อยากจะบอกว่าอยากจะมีสักพันนิ้วจังเลยตอนนี้
เอาไปทำอะไรครับ
เดี๋ยวเอามาใส่เดี๋ยวซุปไปซุปมา
เมื่อตาไปใช้เงินดิ
<laughs> วันนี้นะคะสายแนนมีบทเพลงพิเศษนะคะมามอบให้กับทุกๆคนที่นี่ด้วยนะคะตำนานคนอีสานด้วยนะคะ ไหนมีใครอกหักหรือเปล่าคะ อยากจะบอกว่า บางคนก็ยังลืมเขาไม่ได้ไง ยังรักแล้วก็ยังคิดถึงเขามากเหลือเกินนะคะ เตือนอยู่หันหลักความทรงจำกันเลยแต่ละปีนี่ หนึ่งผลงานเพลงนี้แล้วกันนะคะ วันนี้เมื่อปีที่แล้วค่ะ ขอบคุณครับ หัวก็หูใจน้องยังสั่นแค่เห็นรูปเก่า ก็บ่ได้คิดแล้วเด้เรื่องเฮา น้ำตาขึ้นไหล ความทรงจำทุกตอนพากันลังมาทางใจน้องแค่ ได้เห็นวันนี้เมื่อปีกลาย ในเฟซบุ๊กก็จากสิแจ้งเตือนเพื่ออีหยังอดีตเจ็บเจ็บพังพังงึดหลายกว่าสิลืมบ่แม่นของง่ายต้องเริ่มลืมใหม่โอ้ยให้จนจู วันนี้เมื่อปีที่แล้วน้องบอกฮักอายน้องโคตรมีความสุขคือหยอกแห้งแทนน้องเฟซบุ๊กบ่ยานน้องเจ็บแน่บ่ ขอมือหนะคะขอมือคนอกหักหน่อย หัวก็หูว่าอายยังอยู่หมองเก่าในใจน้อง ก็ว่าแม่นลืมอายได้ สุดท้ายยังหักสันบ่ น้ำตาก็ไหลย้ำยางรู้ตนเจ้าของแค่นอ บ่ฮอดวินา ทีที่รูปเธอเลื่อนผ่านหน้าจอ โอ้ยน้ำตาก็ไหล ก็จากสิแจ้งเตือนเพื่ออีหยังอดีตเจ็บเจ็บพังพังงึดหลายกว่าสิลืมบ่แม่นของง่ายต้องเริ่มลืมใหม่โอ้ยให้จนกลัว วันนี้เมื่อปีที่แล้วน้องบอกฮักอายน้องโคตรมีความสุขคือหยอกแห้งแท้น้องเฟซบุ๊กบ่ยานน้องเจ็บแน่บ่ ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามนะคะ ขอให้รักถูกที่ถูกเวลาแล้วก็ถูกคนแค่นั้นเอง วันนี้ใครที่อกหักนะคะก็ขอให้สมหวังกับความรักทุกๆคนก็แล้วกันค่ะ ก็จะสิแจ้งเตือนเพื่ออีหยังอดีตเจ็บเจ็บ พังพังงึดหลายกว่าสิลืมบ่แม่นของง่ายต้องเริ่มลืมใหม่โอ้ยให้จนกลัววันนี้เมื่อปีที่แล้วน้องบอกฮักอายน้องโคตรมีความสุขคือหยอกแห้งแทนน้องเฟซบุ๊ก ก็จากสิแจ้งเตือนเพื่ออีหยังอดีตเจ็บเจ็บพังพังงึดหลายกว่าสิลืมบ่แม่นของง่ายต้องเริ่มลืมใหม่โอ้ยให้จนกลัววันนี้เมื่อปีที่แล้ว โคตรมีความสุขคือหยอกแห้งแท้น้องเฟซบุ๊กบ่ยานน้องเจ็บแน่บ่ คือหยอกแห้งแท้น้อง มันเจ็บหูบ่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้ด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณ
อย่าเฝ้าไปซองเราให้เบิ่งสายแน่นซะก่อน
สนใจนะคะสนใจหน่อย
สนใจสายแน่น
ลงไปลงไปลงไป <laughs> วันนี้นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณเสียงกรี๊ดด้วยขอบคุณเสียงปรบมือขอบคุณรอยยิ้มนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะรางวัลน้ำใจที่มอบให้ทุกๆคนเลยนะคะ
นามิ นามิ เฮ้ย นี่เราอยู่เกาะหมู่เกาะไหนเนี่ย เห็นนามิหรือเปล่า นามิอยู่แถวนี้ไหม
มานำหาคนญี่ปุ่นจะไรเนอกบาทนี่เนาะ
นามิขอเงินหน่อย
เดี๋ยว เดี๋ยว ก่อนสิขอเงินซื้อนามิติ
นามิ
ฮะ
นามิ
ชื่อนามิเหรอ
ใช่
แล้วชื่อนามิแล้วเธอชื่ออะไรอุ้ย
เอาชื่อ
คือขี้เดียดเสียงเจ้าของแต่ล่าสุด
เราชื่อลูฟี่
เราเป็นเพื่อนกันใช่ไหม
อ่ะ
ทำไม
เรือของเราจอดอยู่ทางนู้นนามิ
ไหน
มาทำอะไรอยู่ตรงนี้กลับเรือได้แล้ว
เรามาร้องเพลง
ร้องเพลงเหรอ
แมน
เดี๋ยว
ฮะ
นามิร้องเพลงเหรอเนี่ย
ใช่ เราชอบบรรยากาศแบบนี้ จ้าผ้าขอเฮ็ดหยังบุ
โอ้ยเขามาตามนามิไง
เราชื่อนามินี่แหละ ที่จริง
ว่าแต่นามิให้เงินเราไปได้หรือเปล่า
ขอเงินหน่อยค่ะ
เราจะไปซื้อน่องไก่อยู่ทางนู้น
อะไรนะ
เราจะไปซื้อน่องไก่อยู่ทางนู้น
น้องไก่ เรื่องใดนี่ บอแมน
วันพีชนี่ล่ะ
บอวันพีชมีน้องไก่แหม
มากินไก่แหม
มากินไก่เด็ก
โอ้ยมานี่เลยนามิ
ไป ไป ท่านเคลียร์เรื่องนี้อยู่เรื่องนั้นก็มาละ
เรื่องเดียวกัน
ฮะ
เรื่องเดียวกัน
หยุดก่อนแม่นาง หยุดก่อน
โอ้
แม่นาง หยุดก่อน ข้าไม่ได้ยินเสียงตัวเอง
เป็นไง
ข้ามีนามว่า พญาไกรทอง
มาจะใส่อีกบาท
เฮ้ย
โอ้ยไก่จ้องกระเดา
นามิเรามาดูตรงนี้ดีกว่าหมู่เกาะของเราเนี่ย
แล้ววันนี้ พูดไปก่อน วันนี้ข้าไม่ได้มาคนเดียว ข้ามีเพื่อนสหายของข้ามาด้วย ข้าคือไก่ทอง นี่คือเอา ไก่เงิน ไก่เงิน ไอ้ไก่เงินอยู่ไหนวะ ออกมาสิ
มันมาบ่มันมาบ่
มาแล้วมาแล้ สองคนนี้เนี่ยมันใคร
อะไรไก่ทอง
นี่คือสหายของข้า ข้าคือไก่ทอง
ข้าคือไก่เงิน
พวกเจ้าสองคนโอ้ยไม่ใช่ พวกนายสองคนมาจากไหน
คน เขาคนละเรื่องกับเขาเขาคนละเรื่อง
หลง
เฮ้ย ไอ้แม่นางเสื้อแดงน่ะ ทำไมมันแต่งตัวคุ้นๆจังเลยวะ
ไม่รู้คุ้นๆเหมือนกันไอ้ไก่ทอง
เอ้ยพวกนายสองคนมาจากไหนเนี่ย
มันเป็นใครวะ
อย่าเข้ามาใกล้พวกข้านะ
ทำไม
ตอนนี้พวกข้ากำลังวิ่งหาจับจระเข้อยู่
จระเข้
โอ้ย
เฮ้ย
ก็มันขายหน้าขายตาหมู่บ้านเถอะเนาะ
หัวหน้าอยากอายคนดีจระเข้ เอ้ยจระเข้
นายอยากไปหาจระเข้เหรอ
แม่นางอย่าเข้ามา
ขึ้นเรือไปกับเราหรือเปล่า
อะไรนะ ข้ากำลังตามหาจระเข้อยู่
เออจระเข้แหละไม่ใช่จระเข้
มันหยานมันผิดมันหยานมันผิด
ฮะ
แม่นางเป็นใครเนี่ย
เราชื่อลูฟี่
เราชื่อนามิ
โอ้ ไอ้ไก่ทอง นามินามิ
ท่านลูฟี่กับท่านจิมมี่
เฮ้ย อะไรนะ
ฟังยังไงเป็นจิมิ หน้ามิหน้ามิ
อ๋อ
ท่านลูฟี่กับท่านนามิ
หน้ามิ
นามิ
ข้ารู้สึกว่าข้าชอบแม่นางเสื้อแดงว่ะ
เอ้ย
เอาเลยไหมล่ะ
ถ้าข้าเดาไม่ผิดนะ แม่นางเสื้อแดง ไม่มากับป้าก็มากับน้า
ตายแล้วนะลูก
นี่พวกนายสองคนนินทาอะไรเราหรือเปล่า
ได้ เบ้ยไม่มีอะไร
ครับ
บ่ได้อ่านบทมาแมันบ่ได้อ่านบทมาคักเลย
เอ้ย
ไอ้ไก่เงิน
วัด
อะไรไก่ทอง
ขยับมานี่
ได้
เดี๋ยวมานี่คือ
อะไร เออ มานี่ ว่าแต่เรือนายน่ะมีไก่ทอดหรือเปล่า
เดี๋ยวอย่า เพิ่งขยับมา ไอ้ไก่เงินถือก่อนข้าจะห้ามไม่ให้แม่นางขยับมา
ไปแล้วไก่ทองเขาก็ไปแล้วเขาจะทำอะไร เขาจะทำอะไร แม่นางลูฟี่ไหมไอ้ไก่ทองใจเย็น
แม่นางขยับไปอีกตอนนี้ แสงไม่ถึงพวกข้าเดี๋ยวทางบ้านจะเห็นพวกข้ามืด
มาอย่ามาอย่ามา
พอ
ตอนนี้ข้ากำลังตามหาจระเข้ที่มันไปปลุกหมู่บ้านพวกเรา
ได้ มันอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้สิ
ตามหาออกตามหา
เดี๋ยวเราไปตามล่าหาวันพีชกันดีกว่า
ไหนอยู่ไหนเรือเราอยู่ไหน
อยู่ทางโน้นหรือเปล่า
นั่นเหรอ
จระเข้
โอ้ย จระเข้พะนะ
โอ้ย
แต่ข้าว่าน่าจะไม่ใช่หรอก จระเข้
เออจระเข้แหละ
อยู่แม่น้ำนี้มันน่ารักมากเลยข้าว่า คงจะไม่มีพิษมีภัยแน่นอน
เอาเลยไหมล่ะ
เดี๋ยวเอาหยัง
ทำไมคุณต้องหัวเราะเนี่ย
บอกแล้วจับคู่มาถือกอะ
จริงๆแล้วทุกครั้งข้าจะจับคู่กับไม่ออฟสเตทฟัตก็แกปเปอร์พีค
เออ เออ
แต่ครั้งนี้จับคู่กับอมพรชนะข้าไปไม่เป็น แม่นาง ทำไมแม่นางช่างน่ารักอย่างนี้
นายชมใครอ่ะ
ข้าชมเจ้าเขาไม่ได้ชม นะ
โอ๊ย
นี่นามิ
เออ
หญิงสาวที่สวยที่สุดในเรือของเราเลยนะ
บ้า
เอาดีๆหนุ่มมึงเอาดีๆเอาดีๆ
บ้า
แต่นา มิของเขานมใหญ่มากแต่ของเราไม่รู้
อืม
สงสัยมาแค่นี้
เราเก็บไว้บ้าน
อ๋อ
เราเก็บไว้บนเรือ
อะไรนะ
อ๋อ
แต่ในส่วนตัวของข้าแล้ว ข้าไม่ได้โฟกัสที่นม
แล้วเองโฟกัสที่ไหนล่ะไอ้ไก่ทอง
ข้าชอบไม่เสื้อแดงว่ะ
ชอบก็เอาเลยดี
ตอนนี้ข้าอยากจะรู้ว่าพวกเราจะลงกันยังไง
ไม่รู้
เดี๋ยวข้าให้นามิโอ้ยข้าเลย เดี๋ยวเราให้
คนละเรื่อง ไหลเห็นไหมไหลหาดไหมมันไหลหาด
เดี๋ยวเราให้นามิของเรากลับเรือก่อนแล้วกันอยู่ตรงนี้อันตรายมากเลยแม่นางเอ้า
เฮ้ยแม่นั่งจังไหน บ่แม่นอันนั้นเรื่องของเขา เอาไหม
เองชื่อว่าอะไรนะ
ไก่ทอง
ไก่ทองกันนี้
อ๋อไก่เงินมันเป็นมุกมันเป็นมุก
งั้นเอาอย่างนี้ ไอ้ไก่เงิน
อะไรไอ้ไก่ทอง
เองกลับไปอยู่เรือนะ
ได้ไอ้ไก่
ไปกับจิมินะ
เองไก่อะไรนะ
เองกลับไปอยู่เรือกับจิมินะ
ได
ข้าจะอยู่
้
นามิ
กับแม่นาง
นา
นามิ
เสื้อแดง
มิหรือเปล่า
นามิ
โอเค
นามิค่ะ
ได้
นามิ
นามิ
โอเค อย่าทำอะไรแม่นางนะ
โอ้ย
ไม่รับปาก
ถ้าเองจะเล่นจืดขนาดนี้เข้าไปพักเถอะ
ได้
เดี๋ยวเราไปส่งนามิก่อนอยู่ตรงนี้อันตรายมากเลย
ขอบคุณค่ะ
ใช่
ส่งเพลงมันๆนะส่งออกไปเพลงมันๆ
มีให้ส่งพร้อม
แม่ส่งออกไปเพลงมันๆเนี่ย
เอานามิขึ้นไปแล้ว
เร็วๆอยากเต้นแล้วเร็ว
ส่งให้มันเลย แม่นาง ข้ารู้สึกโล่งใจแล้วที่องค์